4 วิธีง่ายๆ
ในการตรวจสอบรหัสสรรหา Online
วิธีที่ 1 ผ่านแอปพลิเคชัน DOAE Saving
กดที่แถบด้านบนจะเจอข้อมูลส่วนตัว เลื่อนลงมาหาคำว่ารหัสสรรหาก็จะพบกับรหัสสรรหา 6 หลักของสมาชิกค่ะ
วิธีที่ 2 ผ่านหน้าเว็บไซต์สหกรณ์ที่เมนูบริการสมาชิกปุ่มสีเขียวค่ะ
เมื่อสมาชิกเข้าสู่ระบบก็จะพบข้อมูลสมาชิก จะมีรหัสผ่านในการสรรหา 6 หลักอยู่บรรทัดบนเลยค่ะ หากสมาชิกยังไม่เคยสมัครสมาชิกจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ
วิธีที่ 3 ผ่านข้อความมือถือ SMS
สหกรณ์นะคะจะจัดส่งรหัสผ่านในการสรรหาผ่านทาง SMS ในวันอังคารที่ 6 มกราคม 2569 ค่ะ
หากสมาชิกมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือนะคะ ต้องรีบแจ้งสหกรณ์เลยนะคะ วิธีที่ 4 ผ่านหน้าเว็บไซต์สรรหาค่ะ
เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์สรรหาแล้วจะมีปุ่มลืมรหัสผ่านค่ะ กรอกเลขสมาชิกและกดปุ่มรับ SMS จะมี SMS ส่งเข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์ของสมาชิกค่ะ
และอีกช่องทางนะคะเป็นช่องทางพิเศษสำหรับข้าราชการบำนาญที่ทำเรื่องขอรับใบเสร็จประจำเดือนนะคะ ซึ่งสหกรณ์นะคะก็จะพิมพ์รหัสสรรหา Online อยู่ในใบเสร็จประจำเดือนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายนค่ะ
ซึ่งในใบเสร็จของเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีเอกสารแนะนำผู้สมัครส่งแนบไปด้วยค่ะ
แล้วก็ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าสำหรับข้าราชการบำนาญที่แจ้งประสงค์ขอรับใบเสร็จเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากดูเอกสารแนะนำก็สามารถดูออนไลน์ได้ผ่านหน้าเว็บไซต์สหกรณ์หรือผ่านอีบุ๊กได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะคะออกมาใช้สิทธิ์สรรหาในวันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2569
เวลาตี 5ถึง 5 โมงเย็นค่ะออกมาใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อสหกรณ์ของเรากันนะคะ
ออกมาใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อสหกรณ์ของเรากันนะคะ